จ๊ะเอ๋ ลาสวัสดีญาติธรรมทุกท่านที่อยู่บนโลกใบนี้โอ้เป็นไงรอไหม นี่เสื้อก็พอดีญาติธรรมนะที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์สุดนะได้ส่งมาถวายนะเนื่องในวันปีใหม่นะปีพ.ศ. 2564 ก็เป็นปีใหม่พอดีก็เลยได้โอกาสมาอัดคลิป ให้ญาติธรรม ใน YouTube ได้ฟังกัน นะแล้วก็เผื่อแผ่ให้บนโลกใบนี้ด้วย นี่เสื้อยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยยังไม่ได้ซักเลยเนี่ย ที่ทำไมถึงว่ามันมีป้ายนี่มันมีรูปจระเข้ด้วยไม่รู้แพงหรือเปล่า นะก็จะชี้ให้เห็นว่ามัน ของใหม่เราซื้อมาให้ใหม่ๆเลยนะ ซื้อมาให้ใหม่ๆเลยนะส่งมาทางเคอรี่นะก็ได้โอกาสอันดีที่จะมาบรรยายธรรมให้ ญาติธรรมบนโลกใบนี้ได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจวันนี้จะเป็นธรรมะขั้นสูงหน่อยสูงสูงหน่อยสูงเอื้อมถึงไม่เอื้อมนะโอ้โหเอื้อเกินเอื้อมสูงเกินเอื้อมหรือว่าต่ำลึกลึกลึกจนยังไม่ถึง นี่แหละคือเรื่องของธรรมะ อ่ะ โอเค นะ วันนี้ คุยในหัวข้อเรื่อง นะ มีชีวิตก็ต้องคิด ฟังให้ดีมีชีวิตก็ต้องคิด มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ นะอาจารย์สุดชี้เห็นเรื่องธรรมะธรรมชาตินะ ธรรมะธรรมชาติอันแท้จริงนะไม่ได้ไปสอนเรื่องโลกเรื่องทำมาหากินเรื่อง สมมติอะไรไม่ได้ไปคุยเรื่องพวกนั้นนี่ชี้ให้เห็นเรื่องธรรมชาติแต่เพียงแต่เอาภาษาสมมุติไปสื่อสาร มาสื่อสารนะดู ห้ามเชื่อ นะห้ามเชื่อเพราะภาษาที่พวกเราใช้กันอยู่เป็นภาษาสมมุติ นะ จึงขออนุญาตนำภาษาไทยมาชี้ให้เห็นไปพลางๆก่อนเท่านั้นเองห้ามเชื่อ ห้ามเชื่อนะ ฟังเพื่อให้เข้าใจพอ ฟังเพื่อให้กระตุกจิตกระชากใจพอ ฟังเพื่อให้มันรู้เห็นความคิดพอฟังให้ตื่นและเบิกบานพอไม่ใช่เอาไปเชื่อถ้าคุณยังเชื่ออยู่แล้วจะเอาไปสอนต่อเอาไปพูดต่อนั่นแหละคุณยังเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆตามภาษา เข้าใจไหม นะยากพอสมควรไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะบอกให้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเหมือนกัน คนที่จะบรรลุธรรมและหลุดพ้นได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆต้องฟังเยอะมาก เยอะมากนะเยอะมากแต่มันไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่คลานก็มากราบตีนอาจารย์สุดที่บ้านอาจจะบรรยายเคาะกะโหลกเคาะกะโหลก ปลุกให้ตื่น เบิกบาน ง่ายๆลูกศิษย์อาจารย์สุด พ้นผ่านไปละ สบายชิวๆนะ อ่ะโอเค นะ หัวข้อเรื่องก็มีชีวิต มันก็คิดเป็นเรื่องธรรมชาติอะธรรมชาติอะรู้สึกก็คิด นะรู้สึกก็คิด รู้สึกก็คืออาการยังไม่ตายเนี่ย แต่ว่ารู้สึกก็คืออาการคือไม่มีความหมายแต่ถ้าบอกว่าไม่มีความหมาย ทำไมถึงบอกไม่มีความหมายเพราะว่าไม่รู้จะหาภาษาอะไรไปชี้ว่ามันเป็นอย่างนั้นงั้นเช่นหมาเนี่ย ดูหมาสิ นั่นอาการยังไม่ตายมันก็ไม่รู้ว่ามันยังไม่ตายนะ มันไม่รู้ว่ามันยังไม่ตาย นะมันก็รู้ยังมันยังไม่ตายนะ แต่มันจะรู้ได้ไหมว่ามันจะตื่นตัวรู้ไหมว่ากูยังไม่ตาย ไม่รู้หรอกมันต้องเอาภาษาสมมุติไปสวมทับ มาชี้ให้เห็น สัตว์จึงเสียโอกาส นะมันยังไม่ตายแต่มันไม่รู้หรอกมันยังไม่ตายอ่ะรู้ไหมมันยังไม่รู้หรอกว่ามันยังไม่ตาย ไม่รู้หรอก นะจะบอกให้ คนเหมือนกัน คนเหมือนกัน อยู่ดีนี่เอ้ยผมยังไม่ตายครับผมยังไม่ตายครับนี่บ้า บ้าไปแล้ว แล้วเสือกเชื่อในภาษาสมมุติด้วยไหม ไม่มีหรอกไม่มีใครเดินไปดีผมยังไม่ตายครับผมยังไม่ตายไม่มีทางหรอก คนบ้า นะ ฉะนั้นแล้ว ไม่มีใครรู้หรอกว่าตัวเองยังไม่ตาย ไม่มีใครรู้หรอกว่าตัวเองยังไม่ตาย ไม่รู้หรอก นะ มีแต่พระอรหันต์เท่านั้นที่รู้แจ้งเห็นจริงมาชี้ให้เห็นว่าอาการยังไม่ตายมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง นะเอาหัวข้อเรื่องอย่างนี้ เนี่ยรู้สึก ความรู้สึกก็คืออาการยังไม่ตายนั่นแหละ ทีนี้ จริงๆแล้วมันไม่มีความหมายหรอกเหมือนหมูหมากาไก่ไม่มีความหมายไม่มีภาษามาบอกว่าเป็นอย่างงดอย่างนี้ว่าเป็นความรู้สึกเหรอเป็นอาการยังไม่ตายเหรอเป็น ส้มตำมะละกอแตงโมอะไรก็ได้ไก่ย่างส้มตำ โอ้ต้มหมูต้มไม้ก็ได้หมด นะ ฟังแล้วไม่ใช่เอาไปพูดต่อเสร็จเลยยังเชื่อในภาษาอีกไปไหนไม่ได้เนี่ยระดับโสดาบันไม่ผ่านเลย <laughs> โอ้นะทีนี้จะชี้ให้เห็นจะชี้ให้ฟัง เนื่องด้วยปีใหม่ปีพ.ศ. 2564พอดีได้เสื้อตัวนี้มาก็เลย ครึ้มๆอัดคลิปหน่อยอ่ะโอเค ที่ต่างว่า นะความรู้สึกนะความรู้สึกที่เรารู้สึกขึ้นมาเนี่ยนะก็คืออาการยังไม่ตาย นะอาการยังไม่ตายทีนี้อาการยังไม่ตายมันคืออะไรมันเป็นยังไง อาการยังไม่ตายเนี่ย นะพูดไปถึงสรีระร่างกายเลยอาการยังไม่ตายก็คือ อาการที่มันเป็นเองของมัน อาการที่มันเป็นเองของมันปราศจากความคิด ถัดมาจะเป็นเรื่องของความคิดเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนเรื่องอาการยังไม่ตายก่อน นะ คืออาการยังไม่ตาย จะชี้เห็นสรีระร่างกาย อาการยังไม่ตายคือการที่เรายังหายใจอยู่นะ การที่เราหายใจอยู่หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยนี่คืออาการยังไม่ตาย ถ้าเราไม่หายใจอ่ะ เดสมอเล่ เตรียมเผา <laughs> เตรียมเผาเลยจะบอกให้นะนี่ก็ทีนี้ ไอ้คนโง่ๆก็ไปทีเนี้ยพอได้พูดอย่างเงี้ยก็โง่ๆไปกำหนดลงไว้ หายใจเข้า หายใจออกอยู่กับลมหายใจอยู่กับความรู้สึกโอ้พูดบ้าละ โอ้ มันเป็นเองของมันโดยธรรมชาตินะอาการยังไม่ตายหรือความรู้สึกมันเป็นเองของมันโดยธรรมชาติแต่เราเอาความคิดคุณเอาความคิดลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยคำว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกมันเป็นภาษาสมมติ เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ย นะขั้นลึกหน่อย เกินอย่างถึง เกินอย่างถึงขั้นสูงหน่อยเกินเอื้อมเกินเอื้อมเดี๋ยวบอกให้นะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ทีนี้ จะเอาให้มันง่ายอาจารย์สุดจะเอาให้มันง่ายๆเลยว่ะ ทำไงดีวะเอาให้มันง่ายๆเลยว่ะ ให้พอเห็นภาพหน่อยเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของการเรียนรู้ นะเรียนรู้แล้วการศึกษาเนี่ยคือมหาวิทยาลัยเป็นปริญญาตรีโทเอกอะไรก็ว่าไปเนี่ยมันศึกษาร่างกายเอาร่างกายคนไปศึกษาแล้วเอาคนมาศึกษานะ เป็นการศึกษาทีนี้ ก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่า นะ ธรรมชาติแล้วเนี่ยนะธรรมชาติแล้วเนี่ยการเต้นของหัวใจเนี่ยนะการเต้นของหัวใจเนี่ยนะ มันเป็นไปเองของมันโดยธรรมชาติ นะกี่ครั้งต่อนาที กี่ครั้งต่อนาทีแล้วแต่สภาวะว่าเราตอนนั้นนอนอยู่หรือเปล่า ถ้านอนอยู่ควรจะกี่นาที กี่ครั้งต่อนาทีถ้าวิ่งอยู่ เนี่ยกี่ครั้งต่อนาที ทีนี้เวลาเราวิ่งหัวใจเราจะเต้นตุ๊บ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 เพื่อส่ง เลือดไปเลี้ยง ในร่างกายให้มันทันเพราะมันเป็นการใช้พลังงานใช้สารอาหารใช้พลังงาน มันเป็นเองของมัน จะไปบอกว่าโอ้ การยังไม่ตายเนี่ย นะอาการยังไม่ตายเนี่ย หรือ หัวใจเต้นเนี่ยเฮ้ย ตอนนี้กำลังนอนอยู่เฮ้ยเต้นสัก120ดิ ไม่ได้บังคับไม่ได้ มันเป็นไปเองของมันโดยธรรมชาติความดันเหมือนกันที่มันสูงเลือดสูบฉีดไปมันเป็นของมันโดยเองธรรมชาติจะไปบังคับว่าเฮ้ยความดันต้อง120เว้ยความดันต้อง80เว้ย ไม่ได้บางทีคุณวิ่งออกกำลังกายเนี่ยจะให้120กับ80มันเป็นไปไม่ได้เวลาคุณนอนนี่ต่ำกว่านั้นอีก คุณจะไปบังคับอะหรือว่าไปคิดเอาเองว่าเฮ้ยคิดเอาเองไม่ใช่เรื่องของมึงคิด นะไม่เรื่องความรู้สึกยังไม่ตายความรู้สึกยังไม่ตายนั่นก็คือว่ามันทำงานของมันโดยอัตโนมัติ หัวใจเต้นกี่ครั้งต่อนาทีความดันจะสูงเท่าไหร่ ต่ำเท่าไหร่มันเป็นไปได้โดยอัตโนมัติ มันเป็นไปตามโดยอัตโนมัติ นะจะไปคิดผม ความดันต้องท่องเท่านั้นต้องเท่านี้ไม่ได้ นะไม่ได้เลยครับมันเป็นไปเองของมันโดยธรรมชาติ แต่เพียงแต่ว่ามันมีสิ่งอะไรแหละที่มาเร้าให้เราอะ เป็นอย่างนั้น ก็คือเรา ตื่นขึ้นมาไปวิ่งออกกำลังกายจ็อกกิ้ง ความดันสูงก็ต้องความดันก็ต้องสูงขึ้นเพื่อไปหล่อเลี้ยงร่างกายหัวใจก็เต้นเร็วหน่อย นะหัวใจเต้นเร็วหน่อยแต่พอเรานั่งอยู่เฉยๆความดันก็ลดลงแล้วก็หัวใจก็เต้นเบาลง เหมือนเราตกใจ เนี่ยโอ้ยใจได้ตุ้มตุ๊บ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 เลยจะบอกให้ถ้านั่งเฉยๆใจก็มันจะเต้นแบบมันแบบไม่รู้สึกตัวเลยว่าเฮ้ยเราหัวใจเราเต้น จะไม่รู้สึกตัวหัวใจเราเต้น นะ นะ <laughs> โอ้ทีนี้ต่อมา การกินขี้ปี้นอน การกินขี้ปี้นอน ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ การกินขี้การกิน นะการปีขี้การขี้การกินการขี้การปี้นะการปี้นะการปี้นะการกับประเภทมีเพศสัมพันธ์แหละการนอนเป็นเรื่องธรรมชาติ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ นะมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ลองไปห้ามนี่หมากำลังเอากันเนี่ยหมากำลังเอากันเนี่ยไปห้ามมันสิ ลองห้ามมันสิไม่สนใจคุณหรอกบอกให้ เด็กมันจะขี้เนี่ย ไปห้ามมันไม่ได้หรอกเด็กมันจะเยี่ยวอ่ะเด็กแบบอกมันยังไม่ได้ถูกสอนภาษาหรือยังอดกลั้นไม่ได้ยังไปสอนมันไม่ได้หรอกมันขี้เยี่ยวโหเลอะแต่ แล้วคนแก่ๆด้วยคนที่ อายุ มากๆนะหลงลืมอะไรไม่รู้เรื่องผสมไม่รู้อะไรแล้วนี่นั่นแล้วก็ขี้เยี่ยวไม่รู้เรื่องเลยเล่นขี้กินขี้ตัวเองไปด้วยซ้ำ ไปห้ามว่าโอ้ เนี่ย ห้ามนอนนะคืนนี้งานใหญ่ ห้ามนอนนะคืนนี้โอ้โหมันหลับกลางอากาศบางทีมันไม่ไหวมันหลับกลางอากาศเลยห้ามมันสิเรื่องธรรมชาติ การกินเหมือนกันหิวหิวมานี่ไปห้ามสิ บอกให้เลยไปแย่งอาหารนี่แย่งอาหารหมานี่ลองไปจับลองแย่งโดนกัดโดยไม่รู้ตัวบอกให้คนเหมือนกันโมโหหิวอ่ะ โมโหหิวอ่ะคือมันหิวอ่ะ ไปห้ามสิห้ามไม่ให้กินอ่ะ มันเพื่อต้องการเอามีชีวิตอยู่รอดน่ะเข้าใจไหมนี่คือธรรมชาติ แม่บรรลุธรรมแล้วบอกว่ามันต้อง หมดเลยหมดสิ้นหมดเหี้ยอะไรล่ะ โอ้ นี่ก็ไม่ใช่คำหยาบเป็นการกระตุกจิตกระชากใจนิดๆคำว่าเหี้ยก็เป็นภาษาสมมติ นี่มันจะมาถึงตัวนี้แล้วนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะพอเข้าใจนะ พอเข้าใจนะต่อ เนี่ยคือลักษณะอาการยังไม่ตายนะก็คือยังมีชีวิตมีลมหายใจ นะมีชีวิตมีลมหายใจถ้ามีชีวิตคือการมีลมหายใจมีการกินมีการขี้มีการปี้มีการนอนโดยธรรมชาติของมัน นะ ธรรมชาติของมันหัวใจมันเต้นโดยธรรมชาติของมันนะความดันขึ้นลงโดยธรรมชาติของมัน นะ การให้ใช่ขึ้นมาเนี่ยสมมติว่ามันมี เขาตำพริกหรือปั่นพริกไทยอะไรเงี้ย หรือว่าผัดกะเพรา โฉงเถงอย่างเงี้ยอยู่ดีมันได้กลิ่นมา <laughs> ใช่เลยทันทีเลยมันเป็นธรรมชาติมันจะไปบังคับได้ยังไง มันเป็นธรรมชาติของมันมันเป็นอย่างนั้น มันธรรมชาติ นะแต่คนมาสอนกันว่าโอเคเวลาไอติปิดปากหน่อยอันนี้เป็นการถูกสอนใช้ภาษาสมมติถูกสอนกันถูกสอนกันโอเคไหมนะ ทีนี้ต่อ พอยังไม่ตายเสร็จปุ๊บมันคิดทันที มันคิดทันที ถ้าเราไม่คิดจะอยู่ไม่ได้ หนึ่ง คิดที่จะขยับแขนขยับขาในท้องแม่เอาเฮ้ยคิด นี่ลูกดิ้นลูกดิ้นลูกดิ้นได้ลูกดิ้นลูกดิ้นเห็นไหมตั้งแต่ในท้องแล้วคุณพี่เฮ้ย นะตั้งแต่ในท้องแล้วญาติธรรมทั้งหลายเอ้ยบนโลกใบนี้ นะ พระ คลอดออกมากูแว่แว่ร้องเองเลย ร้องเองด้วยธรรมชาติร้องเองเลย นะร้องเองทีนี้ก็เริ่ม ขี้เองนะขี้เองกินเองอะไรเงี้ยไม่ได้กินก็ร้องว้าวว้าวแล้วก็ยัดใส่ปากอ๋อรู้เรื่องเลยได้ดูดนมได้เห็นไหม นี่เริ่มคลานละ มันคิดไปแล้วนี่เริ่มคลานนี่คิดไปแล้วเริ่มคลานนะเริ่มลุกนั่งเริ่มคลานเริ่มดิ้นเริ่มอะไรเนี่ย เริ่มไปแล้ว การเดินไปเดินมายืนนั่งนอนอะไรเงี้ย นะเป็นการคิด คิดมันมีสองแบบก็คือคิดแบบธรรมชาติ นะกับสมมติทีนี้คิดมันคิดธรรมชาติเกิดขึ้นก่อน คิดแบบธรรมชาติคือคิดแบบเหมือนหมูหมากาไก่นี่ ลองเอา ถ้าใครมีหมามีหมูนะมีไก่มีแมวนะที่เลี้ยงไว้นะลองสังเกตนะมันก็เดินมันก็กินมันก็ขี้มันก็ปี้มันก็นอนเหมือนกันนะ นั่นเป็นธรรมชาติของมัน ของอาการยังไม่กายแต่พอมันเดินไปเดินมามันคิดจะเดินไปคิดจะเดินมาทำไมถึงหมอคิดพอมันเห็นมีคนเอาตัก ข้าวใส่กระมังปุ๊บมันคิดแล้ว กูต้องเดินไปกิน กูต้องเดินไปกินเห็นไหม คนมามาคนมาปุ๊บโอ้โหวิ่งไปหังเลยมันคิดแล้ว คิดแบบชอบไม่ชอบแล้ว นะแบบธรรมชาติ นะ คิดไปธรรมชาติแล้วการเดินยืนนั่งนอนอะไรเงี้ย การวิ่งอะไรเงี้ย คิดธรรมชาติอยู่แล้ว นะ โอเคนะ ทีนี้มาคิดแบบสมมุติ คิดแบบสมมุติ สมมุติก็คือ เราเอาภาษาที่เราคิดขึ้นมาเอง คือเราเอาภาษาที่เราพวกเราคิดขึ้นมาเองแล้วแต่ประเทศใครประเทศมันจะพูดไปยังไงก็แล้วแต่ประเทศใครประเทศมันจะสำเนียงของใครของมัน แล้วก็เอาไปสวมทับ นะผ่านจากความคิดแล้วนะความคิดนะทีนี้นะ คิดว่ามีแล้วนะทีนี้ก็จะเป็นคิดแบบธรรมชาติทีนี้คิดภาษาทีนี้ก็เชื่อว่าภาษาดูนะเชื่อว่าภาษาเนี่ยแทนสิ่งที่คิดว่ามีได้จริงๆปะโถ แทนไม่ได้หรอก นะ อย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าผ้า มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ของมันอยู่แล้ว ไม่ได้เรียกว่าผ้าผ้าคือภาษาสมมุติของประเทศไทย เนี่ยทำอย่างเงี้ย ก็คือธรรมชาติอย่างหนึ่งก็คืออยากทำอย่างเงี้ยอยากทำอย่างเงี้ย อยากทำอย่างเงี้ย ทีนี้คิดแบบสมมติคิดยังไงคิดแบบสมมติก็คือเอาภาษาที่เราคิดขึ้นมาแบบสมมติเนี่ยที่ต่างกัน มาสวมทับว่านี่คือนั่งนะเว้ย นี่คือยืน นะ นี่คือนอนอะไรเงี้ยแล้วนี่คือ เดิน คือวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยชกมวยอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไป แล้วแต่ ชาติภาษาของใครของมัน นะคิดแบบสมมติคือการเอาภาษาเนี่ยภาษาที่เราสมมติเนี่ยมาสวมทับสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่เราคิดแบบธรรมชาติเนี่ย นะคิดแบบธรรมชาติเนี่ย นะคิดแบบธรรมชาติเนี่ยเอามาสวมทับแล้วที่ต่างกันขึ้นมา ทีนี้บนโลกใบนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันเชื่อว่าไอ้สิ่งที่มันพูดอยู่ทุกวันมันเป็นจริง กูบอกเลยนะพระไตรปิฎกนี่ สมมุติล้วนๆสิ่งที่กูพูดก็สมมติ กูถึงห้ามเชื่อ เพราะภาษาที่พวกเราใช้กันอยู่เป็นภาษาสมมติจะมาถามกูเรื่องอะไรว่าเป็นเรื่องสมมติ ที่เห็นได้ยินได้ฟังพอ นะถ้าซื้อเข้ามากราบตีนกูเลยโอ้โห สุดยอดสำคัญก็มากราบตีนกูเลยได้เคาะกะโหลกให้บรรยายธรรมขั้นสูงสุดเด็ดขาดเพราะจะมีแค่ลูกศิษย์เท่านั้นที่ได้ยินได้ฟัง ใน YouTube พูดไม่ได้ นะ ผูกเข้าใจไม่ได้ เพราะจะคุยตัวต่อตัวเลย คุยตัวต่อตัวเลย บรรยายให้ฟังตัวต่อตัวเลย คนอื่นนั่งฟังได้เหมือนกัน นั่งเนี่ยอย่างแฟนเข้ามาก็นั่งเนี่ย แล้วก็คุยให้คนนี้ฟังเพื่อให้คนนั้นบรรลุธรรมเหมือนคลิปที่แล้วที่ออกคุณอนุมาคุณอนุก็บรรลุธรรมไปแล้วแล้วก็เอาแฟนมาก็มานั่งฟัง นี่บรรยายให้ฟัง ชี้เห็น เคาะกะโหลกให้ตื่น แล้วก็เบิกบาน นะ เราเชื่อว่าภาษาสมมุติมันเป็นจริงๆไม่ใช่สมมุติแล้วนี่เช่นเนี้ย นี่แบงก์กาโบนะแต่ว่าคิดสมมุติว่าเป็นแบงก์จริงกันเนี่ย เราคิดว่าเป็นเงินจริงๆไม่ใช่สมมติ สิ่งนี้มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งอะ ธรรมชาติมันแปรเปลี่ยนไปได้ เช่นน้ำ นะ กลายเป็นไอ นะมันแปรเปลี่ยนไปได้กลายเป็นไอ กลายเป็นน้ำแข็งมันแปรเปลี่ยนไปได้ธรรมชาตินี่เหมือนกันก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ มันเป็นไม้ เป็นเยื่อไม้แล้วก็คนเอาเยื่อไม้เนี่ยมา ทำขบวนการ ในการขบวนการทางวิทยาศาสตร์ทางอะไรเงี้ยของเขาเนี่ยแล้วทำให้มันเป็นอย่างนี้แล้วก็พิมพ์ออกมาเงี้ย นะก็เป็นมันก็การมันเอาธรรมชาติเปลี่ยนแปลสภาวะ เปลี่ยนแปลสภาวะ นะ เช่นเอาหินมาก่อสร้างอะไรเงี้ย มันก็แค่ธรรมชาติมาไว้จุดหนึ่งแต่ทีนี้นั้นคือเรียกว่าหินใช่ไหม หินใช่ไหมทรายใช่ไหมปูนใช่ไหมแต่พอเอามารวมกันแล้วไปปุ๊บเป็นคอนกรีต เสริมเหล็กหรือเปล่า <laughs> เห็นไหม คอนกรีตเสริมเหล็กก็เป็น ธรรมชาติธรรมชาติมันเพียงแต่เราแปรเปลี่ยนไปแต่ว่าเวลาเราเอาภาษาไปพูดนะมันเป็นภาษาสมมติหินก็สมมติทรายก็สมมติปูนก็สมมตินะ คอนกรีตก็สมมุติแต่ ไอสิ่งที่มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นไม่มีภาษาเนี่ย ยังไม่มีภาษาเลยนะเป็นธรรมชาติล้วนๆเลย หินปูนทรายเป็นธรรมชาติเลย นะ เอามารวมกันแล้วเป็นคอนกรีตมันก็เป็นธรรมชาติอย่างนั้นของมันก็นี่เหมือนกันนี่ก็เป็นธรรมชาติของมัน แต่สมมุติเรียกว่าเงิน และสมมุติเรียกว่าหิน ปูนทราย นะพอเอามารวมกันอันนี้เหมือนกันมาแปลเปลี่ยนมาปุ๊บมาเป็นบอกว่าเงิน อันนั้นพอ ปูนหินทรายรวมกันแล้วมาเป็นคอนกรีต ถ้ามีปูนกับทราย ละเอียดก็ปูนฉาบ ถ้าทราย หยาบ แบบปูนก็เป็นทรายปูนก่อน่านี่ไหม มันก็เป็นธรรมชาติมันแปลเปลี่ยนไปมันจะไปอยู่ที่ไหนอะไรไงแล้วแต่ ทีนี้คนมีปัญญาสูงมากมันเลยเอาธรรมชาติมาใช้งาน เอาคลื่นเอาเป็นคลื่น ที่เรา โทรศัพท์หากันฟังวิทยุดูโทรทัศน์ นะ กี่ G 4G 5G อะไรนี่มันเป็นใช้คลื่นมาการในการดำรงชีวิตเราให้ดีสุขสบายยิ่งขึ้นก็เอาธรรมชาติแล้วไอ้สิ่งที่เรียกว่าคลื่นมันคืออะไรไม่รู้หรอก แต่คนเอาภาษาไปสวมทับมันปุ๊บนี่คือคลื่น108เมกะเฮิรตซ์ คลื่น88เมกะเฮิรตซ์ อะไรก็ว่ากันไป นะ คลิปนี้สำคัญมากเราบอกว่าคลิปนี้สำคัญมากๆเลยนะนะเป็นของขวัญปีใหม่ปีพ.ศ. 2564เป็นของขวัญของ คนที่ติดตามอาจารย์สุดที่อยู่ใน YouTube นะเป็นของขวัญเลยนะเวลาอาจารย์สุดจะบรรยายธรรมให้ลูกศิษย์ได้ฟัง กับบรรยายธรรมใน YouTube คนละเรื่องกัน ใน YouTube เด็ดยอดมาเด็ดยอดนั้นยอดนี้มาชี้ให้เห็นอย่างนี้ แต่ ที่มันเป็นลูกศิษย์นี่ พูดตั้งแต่รากเลยเอาตั้งแต่รากนะผ่าแก่นผ่าอะไรออกไม่เห็นเลยผ่าอันนี้เป็นอย่างนี้ผ่าเหมือนผ่าศพ เหมือนหมอเขาผ่าศพออกมาเพื่อที่ดูอะไรที่เขาไปเรียนหมอนั่นแหละนะ โอเคนะ มีชีวิตก็ต้องคิดเป็นเรื่องธรรมชาติฉะนั้นอย่าไปหยุดคิด นะเลิกเลยเลิกเลยเลิกไปนั่ง อยู่แบบอยู่กับ รู้ นั่นเป็นเล่นกับความคิดนั่นคือการไปเล่นของความคิดนั่นน่ะยากในการที่จะบรรลุธรรมยากเลยมันยากมากเลยตรงนั้นนะเพื่อไปเล่นกับความคิดโดยที่ไม่รู้ตัวเองคิด สลับซับซ้อนมากเรื่องความคิด มีเยอะมากกว่านี้อีก นะ มันมีรายละเอียดเยอะแยะมากกว่านี้อีกจะบอกให้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะหยุมหยิม นะมันถึงต้องคุยจนถึงวันตายนะให้ฟังใครบรรลุธรรมได้ก็บรรลุธรรมไปเลยแต่ยังไม่ได้ก็ฟังไปบ่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าอยากจะไว้ก็คลานมากราบตีนกูจะได้เคาะกะโหลก คุยตั้งแต่รากแก่นใบอะไรมันทำงานยังไงมันเป็นยังไงกูจะชี้เห็นหมดกระตุกจิตชาติใจ ปลุกให้ตื่น บรรลุธรรม ตื่นแล้วเบิกบานไปเลย นะอ่ะโอเคน่าจะ เวลาก็น่าจะ เกิน20 นาทีแล้ว แต่มันจะน้อยๆไม่ได้มันอยู่ที่ เนื้อเรื่อง เนื้อหาที่จะคุย เพราะว่าบางทีน้อยมันเข้าใจไม่ได้ แต่ที่แน่ๆไม่เกิน30 นาที ถ้าเกินนั้นก็ได้เบื่อ ได้หน้าลืมหลังแล้วนะโอเคก็เป็นช่วงให้ศีลให้พร ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พ.ศ. 2564นะ ขอให้ทุกคนนะจง อย่าเจ็บและอย่าจนคิดมุ่งหวังสิ่งใดขอให้สมฤทธิ์ทุกประการ ขอให้พวกเธอมีปัญญาเป็นแสงสว่างนำทางตัวเองให้พ้นผ่าน นะแล้วก็แผ่ ไปกับบุคคลรอบข้างนั่นก็คือครอบครัวญาติมิตรสหายนะญาติมิตรสหายให้ลุล่วงให้ มีความ รู้ตื่นและเบิกบานจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เจริญในธรรมเจริญในธรรมเจริญในธรรม